ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 18 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบจนถึงวันนี้ 6 เมษายน 2564 โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ในช่วงวันที่ 5-6 เมษายน 2564 ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ขอให้ระวังอันตรายจากฟ้าผ่า ในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วย สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบดังนี้ ในวันนี้ 5 เมษายน 2564 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และกำแพงเพชร ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนในวันที่ 6 เมษายน 2564 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และกำแพงเพชร ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศ ณ วันที่ 5 เมษายน 2564 เวลา 23 นาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ